เห็นแต่ใน TikTok ก็ไม่คิดว่า จะมีลูกค้าจะเซอร์ไพรส์แฟน วันนี้ลูกค้าสั่งเค้กแล้ว ให้มาเซอร์ไพรส์ให้ด้วย เห็นแต่ใน TikTok ก็ไม่คิดว่า จะมีลูกค้าจะเซอร์ไพรส์แฟน นะครับ วันนี้ลูกค้าสั่งเค้กแล้ว ให้มาเซอร์ไพรส์ให้ด้วย
เขากำลังลงมาแล้วค่ะคนตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะคะ
อ่ะ โอเคครับ อ่ะ โอเค โอเคเริ่ม โอเคครับอย่าเพิ่งวางนะ ได้แล้วครับ
อ่าถ้า
ยังไง
ตอนแรกหนูตั้งใจว่าเดี๋ยวหนูจะโทรหาพี่เขาแล้วเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเปิดมาแล้วมาแล้วมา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  เอามาให้ให้ผมร้องเพลงด้วยให้ไหมไหมเนี่ย
อ่าร้องไห้
อ่ะได้ครับ อ่า
หาพี่เขา
ไม่ต้องรอเพลงนะครับ อ่า น้องครับ นี่ครับ <laughs> โอเค มาแล้วอ่ะ อ่า พี่ฟูดแพนด้านะครับเขาก็ Happy birthday to you Happy Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับผมเรียบร้อยนะเป่าเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เรียบร้อยแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับครับผมครับครับครับเสร็จแล้วเรื่องดีครับ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ